สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนหัวข้อสร้างบัญชี LINE OA หรือเรียกว่า LINE Official Account นะคะ ในมือถือแบบง่ายๆค่ะ วันนี้ค่ะเราจะทำเป็นตัวอย่างในการสร้างบัญชี LINE OA โดยผ่านมือถือที่เป็นระบบปฏิบัติการแบบ Android นะคะ ก่อนอื่นการที่สร้างบัญชีเราจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะแอปพลิเคชัน LINE OA แต่ท่านไหนที่ใช้ iPhone นะคะ ก็สามารถไปทำการดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน Android นะคะ เราก็จะไปเลือก Play Store ค่ะ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า LINE OA แล้วก็กด Install ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดที่ Open ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้ค่ะ เขาจะให้เราล็อกอินนะคะ ด้วยโทรศัพท์ของเรามีการใช้งาน LINE ส่วนบุคคลอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้แอปเนี้ยมันก็จะมีการเชื่อมต่อโดยอัตโนมัตินะคะ โดยที่ LINE ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็คือเป็นแอดมินสำหรับ LINE Official Account นั้น หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกให้เป็นแอดมินก็สามารถ Create ด้วยอีเมลที่เป็น LINE อื่นได้นะคะ แต่กรณีนี้เราจะทำการเชื่อมต่อกับ LINE ที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์เรา หลังจากนั้นเราก็กดที่ปุ่มสีเขียวค่ะ ล็อกอินได้เลยค่ะ แล้วก็กด allow หรืออนุญาตนะคะ โอเค ตัวนี้ค่ะ ของเราด้วยความที่บัญชีนี้อาจจะมี การสร้าง บัญชี LINE OA ก่อนหน้านี้ 2 Account แล้ว แต่กรณีที่สร้าง Account ใหม่อะค่ะ เราก็ไปเลือกที่การสร้างบัญชีเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เขาจะให้เราใส่ชื่อ Account เราก็ใส่ชื่อ Account ได้เลยค่ะ ว่าเราตั้งชื่อในส่วนของ LINE OA ของเราเนี่ยเป็นชื่ออะไร เดี๋ยวแอดมินขออนุญาต สร้างคร่าวๆก่อนนะคะ เราใส่ข้อมูลตามขั้นตอนเลยค่ะ ประเภทธุรกิจก็จะเป็นความงามนะคะ หรือสุขภาพก็แล้วแต่ เราจะอยู่ในกึ่งๆ 2 หัวข้อนี้ ส่วนประเภทย่อยเลือก dropdown มาแล้ว ก็อยู่ความงามอื่นๆ ส่วนประเทศที่ตั้งเราประเทศไทย เราก็เลือกที่ประเทศไทย ทำตามขั้นตอนเลยค่ะ ชื่อบริษัทเราสามารถใส่ได้ตามที่เป็นชื่อส่วนบุคคลก็ได้ หรือในนามบริษัทเราก็ใส่ในนามบริษัทไปค่ะ อีเมล เราก็ใส่อีเมลตามขั้นตอนไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดตกลง ค่ะ หลังจากนั้นเขาจะให้ตรวจสอบข้อมูลการสมัครนะคะ ว่าข้อมูลตั้งชื่อถูกไหม ประเภทธุรกิจถูกไหม ก่อนทำการสร้าง Account ถ้ายังไม่ถูกต้องเราสามารถกลับไปแก้ไขได้นะคะ หรือยกเลิกนะคะ แต่กรณีโอเค เราตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดสร้างได้เลย ตัวนี้เขาเรียกสร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับไปที่หน้าหลัก หรือหน้าแรก ตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้งานนะคะ ก็คือว่าเราอ่านข้อตกลงวัตถุประสงค์การใช้งาน แล้วก็สามารถกดยอมรับได้เลยค่ะ ตามขั้นตอนเริ่มได้เลย ตัวนี้หน้านี้จะเป็นวัตถุประสงค์ในการใช้งานนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกเลยค่ะ ว่าเพื่ออะไร เพื่อให้แบบรู้จักธุรกิจนี้ มีเข้าชมเว็บไซต์ไหม เข้าร้านค้าไหม หรือติดต่อสอบถาม เราสามารถกดได้ทุกตัวเลยค่ะ แต่ท่านไหนถ้าไม่แน่ใจอาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ หน้านี้เราพร้อมที่จะเปิดในส่วนของแชทไหม ถ้ายังไม่พร้อมเราก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อน เพราะว่าเราอาจจะยัง setting อะไรไม่เรียบร้อยอะค่ะ เราก็ยังไม่เปิดช่องทางนี้ให้ถามตอบนะคะ เดี๋ยวเคสนี้ขออนุญาตข้ามขั้นตอนก่อน หน้านี้จะเป็นหน้าโปรไฟล์นะคะ เราสามารถ add รูปได้เข้าไปได้ เขาบอกว่าอัพรูปขนาดได้ไม่เกิน 3 เมกะบิตนะคะ เป็นรูปไฟล์ JPEG ได้ PNG ได้ค่ะ แนะนำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต add รูปให้ดูนะคะ แต่ด้วยความที่รูปต้นฉบับสมมุติอันนี้มันอาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส เราก็ adapt เอา ให้มันอยู่ในวงตามความสวยงามความเหมาะสมของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ แล้วแต่เอาโลโก้จะใช้รูปแบบไหนก็ได้หลังจากนั้นเสร็จสิ้นค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มใช้ได้เลย เรามาหน้านี้แล้วค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เราใช้งานในส่วนของ LINE OA นะคะ เดี๋ยวยังไงในคลิปถัดไปเรามาดูกันค่ะ ว่าฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันมันใช้งานอะไรยังไงได้บ้าง ค่ะ ขอบคุณค่ะ